สวัสดีพี่น้อง โอ้ยหัวหยุ่งหัวหยองพี่น้อง มาแต่ทุ่งในทุ่งหน้ามากินตำหุ่งนำกัน เปิดซุ่มชวา แม่มาแม่ แม่ข่อยพี่น้องเอ้ยเจ็บหนัก เจ็บเติบละเด้ เจ็บเติบอยู่เด้ เป็นได มาแต่ทงไฮทุ่งหน้าพี่น้องดูแห้ง คุยตำหุ่งให้เบิ้งเลยพี่น้อง โอเค
ใส่ละซ้อนใบน่ะ
เหมือนคือมึงลูกคือว่าแสบ ฝีมือข่อยแกง แกงน้องมาฝีมือคุณแม่พี่น้อง
ไม่สม
ขอให้
ที่เบิ่งหยังบ่อนบ่คัน
อืม
เอาไว้อย่างเงี้ย
ให้แม่ไปถึง
เว้ย บอกว่าปานเขียนจ้ะ
หน่อไม้แกงหน่อไม้พี่น้องจะแซ่บคือหยัง
ไปซื้อ อิหยังแฟนฝรั่งเหมือน
ขอบคุณฮะ บรรยากาศก็ต้องคำมืดๆพี่น้อง ทำยังไงเลย อืม แล้วก็เศษ มะเขือ หน่อไม้อืมหน่อไม้ยังเป็นน้อย
จังว่าบ้านเอ้า บ้านจักเบิดคือบ่จักพวนถิ่มลงใส่แดดโอ้ใส่ไฟใช่บ่
อืม มันอยู่ในหมู่แหละแม่ ว่าสิบ่กินข้าวแลง
เลยเอามาแกง เหียนจนตู้เนาะ ห่วงหวดก่อนดึกถึงหวง ที่ว่าเอาหน่อไม้เพิ่น
อืม ผักเกษตรกำลังเป็นอันนี้ เป็นหมาก
เพื่อ
เออไปบ่มีดอก
ถ้ากำลังเป็นนั่งกินเพื่อของช่วง
กำลังเป็นหมากนะ ข้าวปุ้นเศร้ายังไงเลยพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงมัน
อืม
กับหยัง
ปลาหมึกเยอะสองสามตัวเก็บไปแล้ว
แซ่บเด้อ ไปเบิ่งมา อือหือ จางมาห่วน มาจับลงเขา ตาย
กินยุ่ง กินข้าวอืม
แซ่บแกงทำไมแซ่บด้วยดิ นั่นนี่มีสองข้าง ถือปาก ถือตัวเพิ่ม กระสันก็ถือตัวค้างมือเสร็จ มีใครเป็นคนเนี้ย ขนมหมู หมดสิขึ้นสู่บ้าน
กินน้ำก่อนเด้อเบล ไปก่อนพี่น้องอิ่มแล้ว
อืม
พอแล้ว